สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผมแชมป์ Home Seeker นะครับ รายการ Home Seeker ทำไมผมถึงมายืนอยู่หน้า Community Mall แบบนี้ นั่นก็เพราะว่านี่เป็นทางเข้าของโครงการ Nirvana Element บางนานั่นเองนะครับ จะสะดวกสบายขนาดไหนครับ ที่หน้าหมู่บ้านของเรามี Community Mall แบบนี้ ว่าแล้วไปชมข้างในโครงการกันดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงโครงการ Nirvana Element บางนากันแล้วนะครับ ใช้เวลาจากข้างหน้าโครงการเมื่อสักครู่เนี่ยแค่นาทีเดียวก็ถึงแล้ว ซึ่งมัน work มากๆนะฮะ มีข้างหน้า Community Mall นะฮะ ทีนี้นะครับภายในโครงการพอเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับฟอร์ม architect ของตัวบ้านเนี่ยที่น่าสนใจมาก มีหลังคาทรงจั่วแบบ Gable นะฮะ การออกแบบแบบนี้เขาเรียกว่าทรงสไตล์แบบนอร์ดิกนะฮะ ซึ่งเราจะพบเห็นตามในนิตยสารบ้านแบบชาวยุโรป ซึ่งผมว่ามันทำให้มันดู modern ดู clean แล้วก็ดูมินิมอลมาก ๆ ด้วย จุดเด่นของการออกแบบหลังคาทรงจั่วเนี่ยนะฮะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยก็เลือกที่จะใช้วัสดุมุงหลังคาอย่าง shingle roof นะครับ ซึ่งตัวพื้นเพวัสดุเนี่ยก็เป็นยางมะตอย นั่นก็แปลว่ามันมีคุณสมบัติในการทนร้อน ทนชื้นนะฮะ ทนแดด ทนฝนอยู่แล้ว ซึ่งก็เหมาะกับสภาพภูมิอากาศแบบบ้านเรานะฮะ และก็ยังทำให้ได้ texture ทำให้หลังคาเนี่ยดูมีลักษณะเหมือนกับสไตล์เมืองนอก วัสดุก็ดูเป็นธรรมชาติเข้ากับตัวบ้านแบบนี้ดี ภายในโครงการเนี่ยก็มีบ้านทั้งหมด สี่ แบบนะครับ แต่ละแบบเนี่ยก็แบ่งตามพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ขนาดของที่ดินต่างๆ และก็เรียกว่าภายในเนี่ยน่าสนใจมากๆ มีการออกแบบฟังก์ชัน interior ที่น่าสนใจหลาย ๆ ห้องด้วยกัน เดี๋ยวเราไปชม type Gable สามศูนย์หก สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ไปชมข้างในกันดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มากันถึง type Gable สามศูนย์หก แล้วนะครับสำหรับ type นี้เนี่ยเข้ามาอันดับแรกสิ่งที่เจอนั่นก็คือ Welcome Foyer นะครับ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับบ้านสมัยใหม่ เพราะว่า Welcome Foyer เนี่ยมีความสำคัญอะไรฮะ ในการที่เราเข้ามาจะมีพื้นที่ชานพักเล็กๆ ในการเก็บรองเท้าเอ่ย เก็บร่มเอ่ย เก็บสัมภาระเอ่ย เก็บกุญแจรถ เก็บสิ่งของต่างๆนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้าน และตอบโจทย์กับ New Normal นะครับ นั่นก็คือว่าเราจะมีพื้นที่ที่เราสามารถจะวางเจลแอลกอฮอล์นะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยก่อนเข้าไปหาทุกคนในครอบครัว ก็สร้างความปลอดภัยต่อการอยู่อาศัยด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยโซนของพื้นที่ในห้องนะฮะก็จะถูกแบ่งจัดสรรฟังก์ชันออกมาได้อย่างลงตัว แล้วก็มีการใช้ฟังก์ชันที่เป็นสัดเป็นส่วนอย่างเช่น dining space ทางด้านหลังของผมนะฮะ แล้วก็ปีกอีกทางด้านหนึ่งของตัวอาคารก็จะเป็น living space นะครับ ในโซน Living Space ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาปุ๊บจะรู้สึกได้เลยว่ามันโปร่งและก็โล่ง แน่นอนครับ โครงการที่นี่นะฮะก็มีจุดขายอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือว่าเขาให้ช่องแสงเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละห้องเนี่ยนะฮะก็จะมีช่องแสงนะฮะ ทุกๆห้องเนี่ยอย่างน้อย สอง ช่องด้วยกัน ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันง่ายต่อการออกแบบในการวางเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ทำให้ห้องแต่ละห้องเนี่ยมันดูโปร่งดูโล่งนะฮะ อย่าง living พื้นที่ตรงนี้เขาก็ให้พื้นที่ living ที่ค่อนข้างกว้าง สามารถที่จะจัดวาง sofa bed สามารถที่จะออกแบบวางเฟอร์นิเจอร์ built-in เพิ่ม shelf วางตู้อย่างด้านหลังของผมก็ได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์กับครอบครัวนะครับที่รองรับการเติบโตในอนาคต หากจะมีบุตรหลานมีผู้สูงอายุ มีคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ร่วมใช้ชีวิตในครัวเรือนเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่า living นี่ใช้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของโซน dining space นะครับซึ่งโครงการบ้านตัวอย่างก็ออกแบบได้น่าสนใจมาก เพราะเขามีการวางจัดวาง shelf built-in ตัวนี้นะฮะให้เหมือนเป็น conceptual space นะฮะทำให้ห้อง dining space เนี่ยดูมีความ private มากขึ้น แล้วก็ไม่ทึบจนเกินไปนะครับ แล้วก็การวางฟังก์ชันของผังแบบนี้เนี่ยทำให้ dining space เนี่ยมีการเชื่อมต่อกับ kitchen ตรงนี้ด้วยนะฮะอย่างในโซนตรงนี้นะครับตัวห้องครัวเนี่ยก็จะมีประตูกั้นนะฮะช่วยกันแล้วก็control เรื่องอากาศนะฮะ ventilation ได้ดีทีเดียว แล้วก็ครัวที่เขาให้มาเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อไปยังโซน service ด้านหลังได้ด้วยนะฮะ มีห้องแม่บ้านด้านหลังในตัวนะฮะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำของแม่บ้านอีกด้วยต่างหากนะครับ โซนข้างหลังเนี่ยก็มีพื้นที่ลานซักล้าง ที่เราจะสามารถต่อเติมและก็เปิดประตูออกไปทางด้านหลังทำสวนครัวอะไรก็ได้ง่ายๆ ทางโครงการเนี่ยเขาก็จะวางผังนะฮะ โดยมีห้องน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนส่วนกลางของบ้าน เพื่อให้ทุกๆห้องเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ได้ และพื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยก็มีสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ เพียงพอที่เราจะไปวางเก้าอี้เนี่ยนั่งอาบยังได้เลย ซึ่งก็แน่นอนครับ ห้องถัดไปเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือห้องนอนที่อยู่ชั้นหนึ่ง นั่นแปลว่าอะไรครับสำหรับชีวิตในวัยของผู้สูงอายุ เราไม่ต้องไปเสี่ยงในการให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขึ้นลงบันไดปู่ย่าตายายก็จะมีโอกาสที่จะเสี่ยง นั่นแปลว่าถ้าเราอยู่ห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งห้องนอนที่ชั้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เนี่ยท่านก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ห้อง space ที่เขาให้นะฮะก็ไม่ได้น้อยนะครับ เยอะมากเพียงพอที่เราเนี่ยจะสามารถจัดวางเตียง หรือจะขยายเตียงเป็นไซส์หกฟุตก็ยังได้ อย่างในห้องโครงการตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะออกแบบนะฮะวางเป็นตู้เสื้อผ้าทางด้านฝั่งนี้นะฮะแล้วก็จะมีมุมอ่านหนังสือเล็กๆ มีกิจกรรมที่ท่านสามารถอยู่กับตัวเองเล่น iPad หรือว่าอ่านหนังสือก็ตอบโจทย์กับวัยผู้สูงอายุด้วยนะครับ สำหรับโถงบันไดเนี่ยนะครับที่จะขึ้นชั้นสองเนี่ยทางโครงการก็มีการเจาะช่องแสงบานใหญ่มากนะฮะเพื่อให้รับแสงสว่างจากภายนอกเนี่ยเข้ามาสู่ตัวโถงบันไดได้นะครับแล้วก็ด้วย space เนี่ยที่ค่อนข้างมีความกว้างมากพอที่เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถเอา chandelier เนี่ยเข้ามาตกแต่งในโถงบันไดให้ดูหรูหราได้ด้วย และด้วย space ของโถงบันไดที่โครงการที่นี่ให้มานะครับก็จะแตกต่างจากโครงการอื่นมากๆเพราะว่ามีพื้นที่กว้างมากพอนะฮะที่เราจะสามารถบิวเป็นห้องอะไรก็ได้อย่างตัวอย่างโครงการเขาก็ทำเป็นห้อง working space นะฮะเพราะว่ามันมีพื้นที่ของช่องแสงเนี่ยที่เข้ามาสู่ภายในสามารถที่จะนั่งทำงานเล็กๆได้มุมอ่านหนังสือได้ สำหรับบ้านไทป์นี้นะครับที่บริเวณชั้นสองนะครับโครงการก็ให้มา สาม ห้องนอนและทุกๆห้องก็มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะครับและโครงการก็ได้แจ้งกับผมนะครับว่าในแต่ละห้องนอนเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือน Master Bedroom ครั้งแรกที่ผมฟังผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงนี่เลยครับตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วแต่ละห้องเนี่ยมันกว้างจริงๆและผมยอมรับแล้วว่าเราสามารถจะดีไซน์เป็น Master Bedroom อีกห้องก็ยังได้ อย่างในห้องตัวอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับเขาเล่นโทนสี dark grey ซึ่งจริงๆเป็นโทนสีเข้มมันน่าจะทำให้ดูอึดอัดแต่เห็นไหมล่ะครับพื้นที่มันกว้างมาก เราไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยสักนิดครับ และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับทางโครงการเนี่ยก็แตกต่างจากโครงการที่อื่นเพราะว่าห้องนอนสองเนี่ยเขาก็มีระเบียงให้ด้วยผมว่า ไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มากันถึงไฮไลท์ของบ้านแล้ว นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ครับ เพื่อนๆ จะรู้สึกเลยว่าห้องมันโปร่ง มันโล่ง ก็เพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ของการที่มันมี ceiling แบบล้อกับทรงจั่ว Gable แบบนี้เนี่ย ด้วยสไตล์นอร์ดิกของตัวบ้านเนี่ยมันเลยทำได้ และโครงการเนี้ยเขาก็เลยสามารถที่จะดีไซน์ floor to ceiling เนี่ยมันดีดขึ้นไปสูงได้มากถึง ห้า เมตรเลย เพื่อนๆ จะสามารถเอาโคมไฟ chandelier มาใส่ในห้องนอน เพื่อเพิ่มความหรูหราอลังการก็ยังสามารถทำได้ และผมว่าห้องนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับสำหรับในมุมมองสถาปนิกอย่างผมเนี่ยสามารถที่จะเล่นดีไซน์อะไรได้มากมายเลย เพราะว่าด้วยห้องเนี่ยมันมีความโปร่งของช่องแสงที่เข้ามา จะเล่นเฟอร์นิเจอร์ built-in หรือว่าจะกำหนดโซนพื้นที่ space ให้ใน master bedroom ห้องนี้นอกจากเตียงนอนอย่างเดียวเนี่ยก็ยังมี sofa bed หรือจะมี living เล็กๆ หรือมี co-working space เล็กๆ ก็ยังสามารถทำได้ และโจทย์ที่ท้าทายอีกอันหนึ่งที่สถาปนิกทุกท่านจะต้องเจอนะครับ นั่นก็คือพื้นที่ walk-in closet นะครับ ซึ่งผู้หญิงทุกท่านเนี่ยก็จะต้องการพื้นที่ใส่ตู้เสื้อผ้าเยอะๆ และโครงการเนี้ยห้อง Master Bedroom ที่เขามีไซส์ใหญ่เนี่ย อันนี้ตอบโจทย์ครับ เพราะว่ามันสามารถใส่เสื้อได้มาก ลองดูสิครับ อย่างโครงการตัวอย่างที่นี่เนี่ยมีราวแขวนได้กว้างถึง ห้า เมตรเลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้หญิงที่ต้องการแต่งตัวต้องการเก็บเสื้อผ้าเยอะๆแบบนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นไม่ใช่มีแค่ตู้เสื้อผ้าในโซนนี้นะครับ ยังมีพื้นที่เหลือมากพอที่เราจะสามารถวางจุดตู้เสื้อผ้าอีกจุดหนึ่งหรือจะทำเป็นแปลงเป็น working desk เล็กๆ เป็นมุมนั่งทำงานมุมนั่งอ่านหนังสือก็ยังสามารถทำได้ สำหรับในห้องน้ำ Master Bedroom นะฮะ ทางโครงการเนี่ยก็เรียกว่าให้ชุดสุขภัณฑ์มาอย่างครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น bathtub นะฮะสำหรับนอนอาบแช่ฟองสบู่แบบฝรั่ง หรือว่าจะเป็น rain shower ในมุมนี้ และพื้นที่เนี่ยเขาก็มีการแบ่งแยก ลดระดับระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกออกจากกัน เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะต่อเติมกระจกสไลด์กั้นออกไปโซนแห้งกับโซนเปียกเพิ่มได้อีกอย่างง่ายๆเลย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบ้านตัวอย่าง Type Gable สามศูนย์หก นะครับก็ถือว่าจัดฟังก์ชันและก็วางภายในมาได้อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับโครงการเนี่ยก็จะให้มาเป็นบ้านเปล่านะครับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เพื่อนๆได้ชมกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นเพียงการตกแต่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับ แล้วถ้า space ของโครงการให้กว้างมากขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ฟังก์ชันแบบที่โครงการตัวอย่างให้มาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังนึกไม่ออกนะครับว่าภายในจะออกแบบยังไงดี ไปครับวันนี้ผมจะลองออกแบบเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็สเก็ตแบบขึ้นมาคร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะฮะ แปลนตัวนี้นะฮะก็อาจจะถูกใจเพื่อนๆบางท่านก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าข้างในผมดีไซน์ไว้ยังไงบ้างนะฮะ ก็จากหน้าทางเข้าตัว working โฟร์ เอ เนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยเก็บไว้เลยดีกว่าครับ work มากนะฮะไม่ว่าจะเรื่องของการที่ก่อนมีโถงเข้าไปภายในบ้านแล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่วยป้องกัน space ที่เมื่อเราเข้ามาในส่วนที่เป็นภายในบ้านจริงๆนะฮะผมย้าย living space เนี่ยเข้ามารวมเข้ากันกับ dining space แล้วก็สิ่งที่ได้เนี่ยนั่นก็คือจะทำให้พื้นที่เราเวลาเรานั่งกินข้าวเนี่ยเราก็ยังสามารถนั่งดูทีวีได้ด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็จะเหมาะอีกทั้ง living เนี่ยเราก็สามารถที่จะหนีในเรื่องของแดดที่จะแกลเข้าตัวบ้านได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีเฉดของตัวอาคารที่เว้าเข้ามาจากชั้นสองนะช่วยบังแดดได้ด้วยนะฮะแล้วก็ห้องตัวนี้นะฮะก็จะทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะได้สเปซตรงนี้เป็นห้องผมก็ย้ายเบดรูมเนี่ยขยายใหญ่ได้นั่นก็แปลว่าห้องเบดรูมเนี่ยของผู้สูงอายุเนี่ยจะได้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้นนะครับสามารถจะมีพื้นที่ในการกายภาพบำบัดออกกำลังกายหรือจะมีพื้นที่ที่ให้พยาบาลเนี่ยสามารถดูแลอย่างใกล้ชิดก็ได้นะครับและก็สุดท้ายนะครับทำให้เราเนี่ยเหลือห้องสเปซตัวนี้ นั่นก็คือว่าผมสามารถใช้ตรงนี้เป็น co-working from home ก็ได้นะครับ จะนั่งทำงานหรือว่าจะใช้เป็น game room เล็กๆ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของชั้นล่างนะฮะ ทีนี้สำหรับชั้นบนนะครับ เวลาเดินขึ้นมาที่โถงเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกตรงบริเวณที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพื้นที่มันกว้างมาก ผมอาจจะสามารถกั้นกระจกสไลด์ข้างๆ แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นห้องพระก็ยังได้นะครับ บิวตัวชั้นวางพระชั้นหิ้งพระตรงนี้มีห้องให้นั่งสมาธิเล็กๆ ก่อนจะเข้าห้องนอนทุกๆห้องนะฮะสำหรับห้องนอนสองห้องเนี่ยผมว่าฟังก์ชันมันหลากหลายอยู่แล้ว แต่จุดเด่นอีกห้องนึงก็คือห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งห้องนี้มันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาออกแบบ Walk-in Closet เป็นตัว L ทั้งหมดก็ได้ เราอาจจะใช้ space ตัวนี้นะฮะเป็น working เล็กๆ หรือว่ามีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ตั้งโต๊ะคอมนั่งทำงาน แล้วก็ผลักให้ผนังสองห้องนี้มันมีขนาดที่จะใหญ่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันได้ด้วย และสำหรับส่วนกลางของโครงการ Nirvana Element บางนาเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นห้อง Co-working Space เอ่ยนะฮะ สถานที่ออกกำลังกายห้องฟิตเนสในบริเวณคลับเฮาส์เอ่ย และก็จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกโซนผู้ใหญ่กับโซนเด็กออกจากกันด้วยครับ สำหรับรอบๆคลับเฮาส์เนี่ยนะฮะ ก็มีสวนสาธารณะนะครับ ที่ตอนนี้ก็เริ่มลงต้นไม้ใหญ่ไว้แล้วนะฮะ และอีกไม่นานครับ เมื่อต้นไม้โตเต็มที่แล้วเนี่ย ผมว่าเป็นปอดที่ดีของโครงการเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสนามเด็กเล่นที่ทันสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานกีฬาสำหรับเด็กเล็ก สำหรับเด็กโตที่ดู extreme ขึ้นมาหน่อย มีโซนบาสเกตบอลนะฮะ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ระบบรักษาความปลอดภัยที่อุ่นใจได้เลยนะฮะ ด้วยกล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับโครงการ Nirvana Element บางนาที่นี่นะครับ คือถ้าเป็นในมุมมองของผมนะ ผมคิดว่ามันจะเหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังมองหา สิ่งที่มากกว่านะฮะ มากกว่าคอนโด มากกว่าทาวน์เฮาส์ มากกว่าบ้านหลังเล็กๆ มองหาสิ่งที่รองรับการเจริญเติบโตของครอบครัวเพื่อนๆในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุในอนาคตนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เรา หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเราอยากวางแผนในการมีบุตร ก็จะมีห้องนอนที่มากมายเพียงพอตอบโจทย์กับครอบครัวที่ขนาดใหญ่โตมากขึ้น สำหรับราคาเริ่มต้นของบ้านในโครงการนะครับ ก็จะเริ่มที่ สิบ ล้านนะฮะ ส่วนบ้านสไตล์ Gable สามศูนย์หก ที่เราได้ไปชมแล้วก็ออกแบบกันนั้น ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ล้านบาทครับ นอกจากดีไซน์ของบ้านที่สวยไม่ซ้ำใครนะฮะ มีเอกลักษณ์สไตล์นอร์ดิก และ space ในบ้านเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่ลงตัวมากๆ รวมไปถึงส่วนกลางที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลย ทำเลเนี่ยก็ยังเป็นอีกจุดเด่นที่ทำให้โครงการเนี่ยมีความคุ้มค่ากับราคาด้วย ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีจากบ้านเนี่ยก็ถึง at U Park Community Mall ท่าทางเข้าโครงการหมู่บ้านละ และจากหน้า แอท ยู Park เนี่ยก็สามารถขึ้นสะพานกลับรถมุ่งหน้าเข้าเมืองได้เลยทันที หรือจะไปขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีได้ภายใน สาม นาทีเท่านั้นเองครับ นอกจากนั้นจากบ้านไปถึงเมกะบางนายังใช้เวลาเพียง เจ็ด นาที และเดินทางไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิได้ภายใน สิบ นาที โอ้โห นี่ถือว่าเป็นทำเลที่ตอบโจทย์กับครอบครัวได้ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือโครงการ Nirvana Element บางนาครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามาชมที่โครงการได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่แน่นะครับว่าบ้านนี้อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ของเพื่อนๆก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับกับแชมป์ Home Seeker ครับ